PHL-03 เป็นจรวดหลายลำกล้องอัตราจร 12 ท่อขนาด 300 มิลลิเมตรที่ผลิตโดยสาธารณรัฐประชาชนนะครับเป็นงานสำเนาของ
ออกแบบจีน
BM-30 ที่ผลิตในโซเวียตในงานก็เป็นเป้าหมายเชิงกลยุทธ์แหละครับกองกำลังจำนวนมากสนามบินศูนย์บัญชาการการป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกโดยโครงสร้างหลักๆก็ยังเหมือน BM-30 มาพร้อมระบบอำนวยการยิงแบบ FCS ระบบ GPS GLONASS และเบยดูนะครับคือสรุปมันนำวิถีเนี่ยแหละครับน้ำหนักมาตรฐานของจรวดแต่ละลูกนะครับคือ 800 กิโลกรัมและน้ำหนักหัวรบ 280 กิโลกรัมและยิงไกลสุดขึ้นอยู่ประเภทของหัวรบนะครับระยะตั้งแต่ 70 ถึง 130 กิโลเมตรถ้าเป็นกระสุนที่นอรินโก้นะครับอัปเดตใหม่เมื่อปี 63 ระยะการยิงจะไกลขึ้นถึง 30 กิโลเมตรเป็น 160 กิโลเมตรเลยครับมาตรฐานของจรวดรุ่นนี้ก็ได้แก่เป็นชนิดระเบิดแรงสูงระเบิดเชื้อเพลิงและอากาศหัวรบแบบคลัสเตอร์นะครับโดยตัวจรวดนี้อยู่บนยานพาหนะ 8x8 ขนาด 43 ตันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลกำลัง 500 แรงม้าสามารถขับเคลื่อนได้ทั้งบนถนนและในทางภูมิประเทศนะครับโดยตัวรถทำความเร็วสูงสุด 37 ไมล์ต่อชั่วโมงระยะเดินทางได้ไกลนะครับ 400 ไมล์ตัวรถมีความยาว 39.3 ฟุตกว้าง 10 ฟุตสูง 10 ฟุตตามข้อมูลที่จ่ามีนะครับกองทัพกัมพูชาจัดหาเข้าประจำการทั้งสิ้น 8 คันนะครับและนี่ก็คือระบบจรวดหลายลำกล้องอัตราจร PHL-03 AR2 ของกองทัพบกกัมพูชา